ไปนี่ที่ตามเพิ่นก็เลยก็เลยอยากมานะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ช่างตุ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ สี่ มกราค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ลูกค้ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เอาเครื่องเข้ามาซ่อมนะคะ เอ่อ ช่างแจ้งว่า เดี๋ยวจัดเข้าระบบงานหนักให้เลยนะคะ มันสีบ่ได้เลยบ่พ่อ
อ่าต้องยึดกับลักษณะก็คือหนึ่งอ่าสายพานทางติดทางหนึ่งบ่ติดนี่แหละระบบเฮานี่สอบไปก่อนนะครับสองตัวต่อมาก็ระบบสีบ่บ่หมุนอีก
อ๋อ จ้ะ บ่หมุน
แต่ว่าเสียงมอเตอร์ยังดังตืดอยู่แต่ว่าสายพานบ่ติด
มอ โอ้มอเตอร์ตืด
ผมจับซากก็ยังไปอยู่แต่ว่าไปลาตืดที่เก่าบ่ตีทั้งสองตัวเลยบัด
<chuckles> จ้ะ
แล้วเขาก็อยากเปลี่ยนนี่แหละพวกนี้อ่าแจนนะครับแจน
พวก หัวสีรถแกนเนาะ
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับครับผมใช้งานมาโดนแล้วครับประมาณสามปีกว่าๆแล้วล่ะครับบ่ทันเคยเปลี่ยนอะไรหยังเลย
จ้ะ จ้ะ โอ้ บ่ทันเคยเปลี่ยนอิหยัง
ครับก็เลยก็มันต้องสึกไปตามกาลเวลา
<chuckles> แม่น ๆ ค่ะพ่อ
<laughs> ก็เลยอยากเปลี่ยนจัดชุดผมใหม่
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวแก้ไขมอเตอร์ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เปลี่ยนแกนลูกปืนนะคะ หัวสีระบบงานหนักไปเลยนะคะ เปลี่ยนหน้าแปลนให้คุณพ่อด้วยนะคะ จะได้จบครั้งเดียวไปเลย
ครับ
ยังไม่เคยซ่อมสักทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ สามปีแล้วใช้งานมาสามปีแล้วยังไม่เคยซ่อม ก็ถือว่าใช้งานได้นานนะคะพ่อ ใช้งานได้นานเติบอยู่พ่อ คันสามปีบ่เคยเปลี่ยนอิหยัง
ก็ถือว่าทนอยู่ครับถ้าเอาเรื่องก็คุ้มแล้วครับเอาง่ายๆก็คุ้มแล้วสองสองเครื่องนี่ซื้อมา
<chuckles> แม่นค่ะแม่นๆ ถือว่าคุ้มเลย จ้ะ
จากตัวแทนสามยอดเขาเจ้าไปจำหน่ายนำบ้าน
จ้ะ โอ
ที่แรกก็มีมันมีเซลล์มีหยังเรียบร้อย
้ ค่ะๆ
ผมก็เลยซื้อนำเพิ่นเลย
อืม เป็นเครื่องของสามยอดนะคะ
ครับสามยอดทั้งสองตัวเลย
นี่ค่ะ สามยอดทั้งสองตัวเลย ใช้งานได้นานๆ สามปีแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแก้ไขให้คุณพ่อนะคะ แล้วก็จะลองเทสสีข้าวด้วยค่ะ พ่อได้เอาข้าวมาเทสสีไว้นำบ่คะ
โอ้ผมก็ลืมคิดพ้อกันล่ะครับ
บ่เป็นหยังครับ
<chuckles> โอเคค่ะ
อืม แซมเจ็ดไม่โยก อันนี้มีมีมันบ่ได้มีรุ่นเดียวอันนี้
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองรันเครื่องดูก่อนนะคะ รันเครื่องใส่ข้าวสารดูก่อน ว่าหัวสีเดินเร็วไหมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเทสสีเป็นข้าวเปลือกอีกทีหนึ่งค่ะ
ตรงนี้พ่อทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ แต่ไหนมันเหนียวครับแต่มันเหนียวมันจะโยก มันจะโยกเข้าครับ มาเร็วไปไหนครับ ผมผมลองไงผมมันลบ แม่นเราต้อง ลองผมแต่งไว้มัน มันสิลงโตพอดี เอา ดูของหาคือ
เทิร์น มันถึกเบรกเกอร์ ค่ะเทสสีข้าวเปลือกแล้วนะคะ
นี่เลยด้วยค่ะ เลยต้นแบบต้นแบบ ฟังหลาย ถุงผ้าเล็กๆเห็นไหมเล็กๆอยู่หลังบ้านไอ้ที่พี่เอาเอาไว้อ่ะ ไอ้ที่พี่เอาไว้ด้านด้านหลังนั่นแหละมันจะเป็นถุงผ้าที่พับ ไอ้แล้วถ้าเขาเขา เขารุ่นนี้ถ้าเป็นสีรอบสองนี่มันตอบโจทย์กว่าหลายครับ เขาเริ่มลงโตมันก็จะงามกว่านี้อีกครับ อันนี้ขนาดแค่ผมผสมยังไงเนี่ย เพราะว่ากันมันมันเพียงนี้ก็พอเพียงนี้ครับ มองนี้บ่มีเลยนี่ว่าเห็นว่าบ่มีอัน บ่มีของมาเตะมือเลยเนี่ย ว่าล่างเอามือเขาใส่ไปเลย ถ้าที่เก็บเก็บ
ว้ายตอนนี้เสียตาตา
เอาอะไรมาหน่อยเอาขึ้นเลย ใส่ปากพัดลมให้เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนตรงนี้หลังบ้าน เราก็ต้องมีส่วนในจังหวัดสำคัญ
พี่ตุ้มมันเป็นแดงๆนี่พี่ นี่เป็นเขาแดงๆพี่ ค่ะเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่างแก้ ลูกปืน โมเล่ให้ก่อนนะคะ เพราะว่า ฟังเสียงตอนเทสแล้วนะคะ ลูกปืนน่าจะแตกค่ะ เดี๋ยวเรามา สีอีก อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เทสก่อน ให้ลูกค้ากลับบ้านนะคะ
พวกแข็งที่เอาเครื่องแข็งไว้ครับ เครื่องหนักที่เอาเครื่องแข็งที่เอาเครื่องแข็งไว้
ค่ะ อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเทสสี เทสสีก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อที่มาจากร้อยเอ็ดนะคะ สองเครื่องวันนี้หมดปัญหาไปเลยนะคะ มีแก้ไขมอเตอร์นะคะ เปลี่ยนคาปาสตาร์ทไปทั้งสองตัวเลยนะคะ เปลี่ยนลูกปืนโมเล่มอเตอร์นะคะ เพราะว่าพอเปิดแล้วเสียงดังมากนะคะ โมเล่ เอ่อ ลูกปืนแตกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวสีระบบงานหนัก ติดเบรกเกอร์ให้คุณพ่อเรียบร้อยเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นคนเก่าหลาย
พอสีข้าวรับจ้างนะคะ เราแนะนำให้คุณพ่อเครื่องหนึ่ง
แต่ว่า
เครื่องหนึ่งกระเทาะเครื่องหนึ่งเป็นขัดขาวนะคะ
ก็หนูอ่ะ
ตัวนี้จะช่วยให้ยืดระยะเวลาในการใช้งานเครื่องสีให้ยาวนานขึ้นนะคะ
แต่ว่ารอมันลงโตสักพัก
แล้วก็
รอลงโตสักพัก
ไม่กินไฟด้วยนะคะ
ประมาณนี้
มอเตอร์เดินได้ทั้งวันด้วยนะคะ
ของมันแตกว่า
สำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีเครื่องสีสองตัวนะคะ เราแนะนำให้ใช้แบบนี้เลยค่ะ อะไรเส้นแกนก็จะไม่สึกง่ายนะคะ เป็นวิธีที่สีแล้วประหยัดอะไหล่ด้วย แล้วก็สีสองรอบทำให้ข้าวเม็ดสวยด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อจากจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดมากๆเลยนะคะ ที่นำเครื่องมาซ่อมที่ร้านนะคะ
มาตรงนี้ด้วยว่า ใส่เสียชาติก็ไป
เดินทางมากว่าสองชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้ ช่างจบให้ยาวๆไปเลยนะคะ
ปกติเนี่ยมันก็ได้เติมที่มันใส่ก็
ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใส่ก็มันแค่
เพราะว่าอะไหล่เราครบถ้วนนะคะ
ต้อง ต้องหาลองนะ
ส่วนท่านไหนที่อยากจะ
เขาเอา
ซ่อมเครื่องสีข้าวนะคะ
ลองเกี่ยวกับ
สามารถเอามาที่ร้านได้นะคะ
ถ้าว่าเกี่ยว เกี่ยว
หรือ นัดช่างก่อนนะคะ
หน่อย
ถ้าช่างไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
เรื่องมันได้กับของมันได้ตื่นเลย
เราก็สามารถทำให้ได้เลย
แล้วมันมันหลอกมัน
หรือว่านอกพื้นที่
เดี๋ยวผมมาความเขาไว้ไว้กระทอ
ใกล้เคียงจังหวัดอุดรนะคะ จะรีบวิ่งเข้าไปซ่อมให้นะคะ
เพราะว่าผมมาเอาบางทีไม่ไม่กระเพาะ บอกเขาหลอก มันก็เริ่มร่วมตัวเริ่ม
ทุกปัญหานะคะสำหรับเครื่องสีข้าวนะคะ สามารถปรึกษา
ของตัวนั้นเริ่ม
สอบถามช่างตุ้มได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำแนะนำนะคะ แล้วก็มีอะไร จำหน่ายนะคะ ทุกชิ้น
สมมติว่าพ่อกระเทาะเนาะ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ
พ่อพ่อกระเทาะผมกระเทาะ
สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ หรือว่าสะดวกโอนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลย
เครื่องเดินบอกเอาแค่นี้พ่อพ่อ พ่อที่สองเครื่องเอาแค่นี้พ่อเครื่อง เอาแค่นี้พ่อเครื่อง แง่หมดเราเอาบางนั่นกระเทาะ แต่ไม่มันเหลือหรอกพ่อฟังเสียงมอเตอร์ งานคือตัวของสแกน
อันนี้ลอง
ของแกน บริษัท
เทสกระเทาะดูนะคะ
นั่นสิแน่นอนตลอด
เสียงมอเตอร์ก็เบาลงด้วย
เป็นระยะยาวเลย ถ้ามาพ่อชื่อชื่อสองเกียงนี่สามสี่ปีนั่นพ่อบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวก
เดินเครื่องได้ทั้งวันนะคะ
ของพ่อยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้หนังก็ของ แล้วเป็นงานกระทอ งานกระทอบักนี่ละถือแล้วบางงานเอาเอาไม่ขาย เพราะว่าบักบักนี่ที่เฮ็ดให้เม็ดเขาอ่อนมันไป พ่อมันทำให้โลก บอกบอกงานเท่านี้พอพอที่โตงานอยู่แล้วก็ต้องเป็นห่วงเรื่อง ห่วงเรื่องอย่างนี้แล้ว เอาตัวร่อนไปใส่บักนั่น เนี่ยพ่อไอ้มันออกมาเดียว ตะเกียนนี่โป่งโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กมากเลยนะ โตมันล่มเนี่ยผมมัน ผมก็คิดเพิ่มแล้วก็เพื่อเรียนไปเรื่อยเลยครับโตมันล่มอ่ะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะผม ผมเตรียมไว้ ผมเอาเหล็กหนาเตรียมเลยล่ะ อันนี้รถตัวครับ เพราะว่าผมเอาไปจะล่อง ทำหน้าแบนแต่มันไม่หมุนก็เอาโซ่แหงที่ผมเนี่ยครับ เอาโซ่แหงที่นะครับ ให้มันหมุนอยู่ตลอด อันนี้เวลา
ค่ะเรียบร้อยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม
ว่าเอาจะแกแกนนั่นน่ะตัวเดียวไปเปลี่ยนใส่ตัวครับเอาเห็นตัวเออไง
แม่นครับ
รับชมนะคะ แล้วก็
จ่อหูใส่ได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
ตั้งไว้ปึ๊บ
เอาตัวนี้ออกกันบ่
ช่างด้วยนะคะ
แล้ว
แม่นครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่
เอาตัวนี้ออกวันนี้มันตัวใส่กับแกน
แม่
ะ
ตัวรอง
นครับเราเฮาก็ขวดน้ำขวดอิหยังก็ได้ครับ.